นี่นายแย่งแฟนฉัน เธอเลือกฉันต่างหากเล่า แล้วไงล่ะ เดี๋ยวไม่กี่วันฉันก็ไปแล้ว กลับไปคบกันได้แล้วล่ะ โอเค หยุดการทะเลาะกันไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกอย่างเอง ซัมเมอร์นั้นผมไปอยู่กับคุณยาย แล้วก็กลายเป็นคนดังในแถบนั้นทันที หน้าตาผมออกจะหล่อเหลา แล้วก็เคยออกโฆษณาครั้งหนึ่งด้วย ไม่แปลกเลยที่สาวๆทุกคนจะคลั่งไคล้ผม แม้แต่สาวๆที่เคยชอบเพื่อนผมที่ชื่อเน็ตก็เหมือนกัน นั่นทำเขาเจ็บปวดมากๆ เขาไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าผมสีแดงแล้วก็มีกระบนใบหน้า เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว งั้นเหรอ ถ้าผู้หญิงสำคัญกับนายมากนัก มากกว่ามิตรภาพของเรา ฉันก็ไม่อยากเป็นเพื่อนนายเหมือนกัน ไง ผมชื่อแม็กซ์ หลังจากนั้นหลายปี ผมต้องย้ายกลับไปหาคุณยายอีกครั้ง แต่คราวนี้ผมอยู่นานกว่าเดิม ผมพายเรือและการแข่งครั้งสำคัญกำลังจะจัดในเมืองที่ท่านอยู่ ผู้เข้าร่วมทุกคนจะต้องเตรียมตัว และก็มีโค้ชหนุ่มสุดเท่เป็นผู้ซ้อมให้ นอกจากนั้น ผมยังเรียนที่โรงเรียนที่นั่นด้วย ทันทีที่ย้ายมาผมก็ไปซ้อมครั้งแรก โค้ชเขาเป็นคนดีมากเลย แล้วก็สอนเรื่องใหม่เอี่ยมให้กับผมด้วย พอผมถึงบ้านเน็ตก็รอผมอยู่ที่ห้องนั่งเล่น น่าแปลกใจมากๆเลยล่ะครับ เอ๊ะ เฮ้ย นายมาทำอะไรที่นี่นะเฮ้ย นี่นายทักเพื่อนเก่าแบบนี้เหรอ ก็ตอนนั้นนายตัดเพื่อนกับฉันไปแล้วนี่นะ เน็ตหลบตาผมไปสักพัก แล้วเขาก็พูดขึ้น คุณยายของนายเป็นเพื่อนกับพ่อแม่ฉัน วันก่อนท่านมาหาแล้วก็บอกเราว่านายจะย้ายมาอยู่โรงเรียนของเรา ฉันอยากจะวานอะไรนายหน่อย โรงเรียนเรามีสาวที่ชื่อดีน่า และฉันชอบเธอมากเลย พยายามทำให้เธอสนใจสักพักแล้ว แล้วก็เพิ่งสำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ โรงเรียนของเราไม่ค่อยมีหนุ่มหล่อมากนักหรอก แล้วนายก็ป๊อปในหมู่สาวๆมาตลอดเลย คือฉันกังวลว่า คือนายจำเรื่องสมัยก่อนได้ไหมล่ะ แน่นอนว่าผมจำได้ เรื่องไร้สาระนั่นทำให้พวกเราทะเลาะกัน คือฉันอยากให้นายทำตัวน่าเกลียดนะว้าวเฮ้ยไอ้นี่อำฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย แต่ฉันต้องทำยังไงเล่า ฉันคิดเอาไว้หมดแล้วละอ่ะดูนี่สิ เขาส่งกล่องบางอย่างให้กับผม ข้างในนั้นทำผมพูดไม่ออกเลย ในนั้นมีเสื้อผ้าทุเรศ แว่นกันแดด ฟันปลอม แต่ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีพุงปลอมอยู่ที่ก้นกล่องอยู่ด้วย คิดภาพออกหรือเปล่าว้าวโหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่นายอยากให้ฉันแกล้งเป็นคนท้องเหรอ แต่ว่าเน็ตดันไม่ขำกับมุกของผม เฮ้ย นายติดหนี้ฉันอยู่นะ เก็ตหรือเปล่าเนี่ย เอาน่าเห็นแก่สมัยก่อนนะ ผมไม่ยอมอยู่พักหนึ่ง แต่เขาก็พูดจนผมตกลงจนได้ เปลี่ยนเสื้อผ้านั้นมันไม่ยาก แต่ผมก็อยากให้เรากลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ผมสัญญาว่าจะช่วยถ้าเราคืนดีกัน ผมไปโรงเรียนในสภาพหน้าขำ รู้สึกไม่สบายตัวเลย ผมพูดแทบไม่ได้เพราะฟันปลอม และพุงก็ทำผมเคลื่อนไหวลำบากมากๆ พวกเพื่อนร่วมชั้นแทบไม่สนใจผม มีอยู่สองสามคนที่ขำเพราะรูปลักษณ์ของผมด้วย ผมเห็นดีน่าในทันที เธอเป็นคนสวยและฉลาดมากๆ ผมจะจีบเธอยังไงดีนะ แต่ว่าเพื่อเน็ต ผมก็เลยอยู่ห่างๆ คาบสุดท้ายวันนั้นเป็นคาบพละ ตอนนั้นผมก็เริ่มชินกับพุงปลอมแล้ว ผมก็เลยโหนบาร์แล้วก็วิ่งรอบสนามได้แบบสบายๆ ผมเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเลย ทุกคนอ้าปากค้าง ว้าวดูเจ้าหมอนั่นเด้อ้วนแต่ก็พลิ้วชะมัดเลย นี่ วันถัดมาที่โรงเรียนมีแข่งตอบปัญหา พวกนักเรียนแบ่งทีม แล้วผมก็ได้ไปอยู่ทีมหนึ่งพวกเราต้องตอบคำถามหลายข้อ ผมได้เรื่องเกี่ยวกับกีฬา ผมรู้เรื่องนี้พอสมควร แล้วก็เพิ่มแต้มพิเศษให้กับเรา พวกผู้ชายจับมือผม และสาวๆ ก็เริ่มมองผมแบบสนใจคาบพละถัดมาผมก็เอาชนะทุกคนได้อีก แขนผมแข็งแรงมาก เพราะว่าผมพายเรือ แถมยังวิดพื้นได้มากกว่าคนอื่นๆด้วย หลังเลิกเรียนจู่ๆดีน่าเธอก็เดินมาหาผม เฮ้ย นายเล่นกีฬาเก่งจัง เอาจริง ๆ นะ ฉันปลื้มนายที่เก่งกีฬาขนาดเนี้ย แล้วนายก็ตอบคำถามถูกเป๊ะทุกข้อเลย อ๋อเออขอบใจนะ คือผมพยายามจะไม่ต้อดีน่า แต่โว้วเธอยิ้มหวานให้ขนาดเนี้ย มันห้ามใจไม่ไหวจริง ๆ จู่ๆเนทก็เห็นเรา เขาขมวดคิ้วแน่นแล้วก็ลากผมไปคุยด้วย นี่ ฉันบอกนายแล้วไงว่าอย่าทำเท่นะ มันยากนะหรือไง และนั่นทำผมเคืองนิดๆ ฉันก็ใส่ไอ้พุงบ้าตามที่นายขอแล้วไง แต่ว่าฉันจะไม่ทำตัวปวกเปียกสมองน้อยแบบนั้นหรอก เน็ตโกรธอีกแล้ว ท่าทีของเขาทำผมหงุดหงิด คือผมพยายามทำเพื่อเขามากเลยนะ ผมก็เลยอยากจะขัดขาเขาสักหน่อย ก็เลยไปหาดีน่าและอาสาไปส่งเธอที่บ้าน และน่าแปลกที่เธอตอบตกลง พวกเราอยู่ด้วยกันแล้วมันตลกดีโฉมงามกับอสูรชัดๆ คืนนั้นเน็ตโทรมาหาผม อยู่ให้ห่างจากเธอซะ เข้าใจไหม ผมไม่อยากฟังเขาแล้วก็วางสาย วันถัดมาเขาจงใจเมินผมไปเลย ผมพยายามคุยกับเขาตั้งหลายครั้ง แต่ก็ต้องยอมแพ้ ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้ถ้าไม่อยาก หลังเลิกเรียน ผมก็ต้องเตรียมตัวไปซ้อม แล้วก็ปั่นจักรยานไป และแล้วผมก็เกือบชนผู้หญิงคนหนึ่งเข้า เธอโผล่มาต่อหน้าผมเลย ผมทิ้งจักรยานแล้วก็ไปช่วยเธอลุก โอ้เออผมขอโทษ คุณโอเคหรือเปล่า ให้ผมตามหมอให้ไหม ฉันไม่เป็นไร แต่ถ้าได้กาแฟสักแก้วก็คงจะดีขึ้น ผมสายมากแล้ว แต่ก็ปฏิเสธเธอไม่ได้ แล้วจากนั้นผมก็พาเธอไปที่คาเฟ่ ปรากฏว่าเธอชื่อเรเชล พวกเรามีอะไรเหมือนกันเยอะมาก แล้วเราก็สนใจเรื่องเดียวกัน พวกเราชอบดนตรี เพลง หนัง แล้วก็เกมเดียวกันด้วย เธอชอบกีฬาเหมือนกับผม พวกเราคุยกันอยู่นาน แลกเบอร์กัน จากนั้นผมก็ไปซ้อม เฮ้ย ทำไมมาสายล่ะ พวกเรามีการแข่งจออยู่แท้ๆนะ แต่นายกลับทำตัวขาดความรับผิดชอบแบบนี้ เขาดุผมยกใหญ่แล้วก็ไล่ผมไปซ้อม2-3วันถัดมาผมฮอตมากๆ เรเชลกับผมแชทหากันเรื่อยๆ ชัดเจนเลยว่าเธอชอบผม แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือ ดีน่าเธอก็ดูสนใจผมด้วย เธอมาหาผมตอนช่วงพัก และเป็นฝ่ายทักก่อนด้วย วันหนึ่งเธอชวนเราไปเดินเล่น ผมนี่ช็อกเลย คือนี่เธอชอบคนแบบผมด้วยเหรอเนี่ย ทั้งพุงโตแถมยังฟันเหยิน ผมพยายามคุยกับเรเชลมากกว่า เธอโดนใจผมมาก แม้ว่าลึกๆ ผมจะยังชอบดีน่า เหตุผลเดียวกันกับที่ผมรักษาระยะห่างก็เพราะเน็ต ถึงแม้ว่าเจ้าหมอนั่นจะโกรธผมอยู่ดี วันหนึ่งดีน่ามานั่งข้างผมในคาบเคมี เธอเคยนั่งกับเน็ต และนั่นทำเขาฟิวส์ขาดทันที หลังหมดคาบเขาก็ไปหาเธอ
ขอโทษนะเน็ต ฉันรู้ว่านายชอบฉัน แล้วฉันก็เคยชอบนาย แต่ว่านั่นมันเป็นอดีตไปแล้วนะ
เขากำหมัดแน่นแล้วก็มองมาที่ผม จากนั้นเขาก็เดินออกไปเลย การแข่งขันเริ่มขึ้นในวันนั้น โค้ชกังวลและก็คอยกำกับเรา ผมลงแข่งประเภทเดี่ยว ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี ผมแซงหน้าทุกคนได้แล้ว แต่แล้วพายผมก็ดันมีปัญหา ลองคิดดูสิ มันหักคามือผมเลย ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เว้นแต่จะต้องมีคนจงใจทำลายมัน แน่นอนว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่ชนะ ผมโมโหมากๆ ผมเห็นเน็ตอยู่ใกล้ๆเส้นชัย เจ้าหมอนั่น ต้องเป็นฝีมือเขาแน่ๆ เขาต้องคิดจะแก้แค้นผมเรื่องดีน่า ผมรีบตรงไปหาเขาทันทีเฮ้ยแกมันเฮงซวย
เราดูตัวเองก่อนเถอะนะ
พวกเราเกิดมีเรื่องกัน แต่แล้วโค้ชก็มาแยกพวกเราเอาไว้ มิตรภาพจบแล้ว อีกครั้ง ผมไม่ต้องปลอมตัวไปโรงเรียน แล้ววันถัดมาผมก็ไม่มี prop ติดตัว ทุกคนช็อกซะยิ่งกว่าช็อกเลย โอ้โห พระเจ้าช่วย เฮ้ย นายลดน้ำหนักเร็วขนาดนั้นได้ยังไง เฮ้ยแล้วฟันของนายด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่นายเป็นนักแข่งเรือเนี่ย นายเข้าร่วมการแข่งขันด้วยใช่ไหมะฉันเพิ่งจำนายได้อะ
เฮ้ย ฉันจำนายได้ เหลือเชื่อเลย นายคือคนที่เล่นโฆษณาเมื่อหลายปีก่อนนี่นา
ผมบอกว่าผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเล่นสนุก แล้วก็เป็นการอำกันเล่นเฉยๆ ผมกลายเป็นคนป๊อปของโรงเรียนในทันที ลืมไปแล้วว่ามันเป็นยังไง พวกผู้ชายอยากเป็นเพื่อนกับผม และสาวๆ ก็คอยส่งจดหมายรักให้ผมด้วย แต่ว่าดีน่า เธอกลับดูห่างเหินออกไป เฮ้ย เธอหลบหน้าฉันทำไม
ก็แล้วทำไมนายต้องแกล้งปลอมตัวด้วยล่ะ
ผมต้องรีบคิดคำอธิบายแล้ว ไม่มีเวลาโกหกเลย คือฉันก็แค่เบื่อทุกคนที่มองแต่หน้าตาของฉัน ฉันอยากรู้ว่าคนจะชอบที่ตัวฉันไหม นั่นไงแบบว่า คิดว่าฉันเป็นคนที่น่าสนใจ ดีน่า เธอยังไม่ยกโทษให้กับผม และผมตัดสินใจว่าจะต้องชนะใจเธอให้ได้ ผมซื้อของขวัญรออยู่หน้าบ้านแล้วก็ทำเรื่องดีๆให้ประมาณนั้น วันหนึ่งผมขอให้เธอเป็นแฟน ตอนแรกดีน่าไม่เอา แต่ไม่นานเธอก็ตอบตกลง ผมพาเธอไปที่คาเฟ่โปรด แต่ว่าทันทีที่เราสั่งอาหาร สัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ดังขึ้น ลูกค้าทุกคนรีบอพยพออก ปรากฏว่ามีคนจงใจกดสัญญาณ ไฟไม่ได้ไหม้จริงๆ ผมสงสัยอยู่นิดหน่อยว่าอาจจะเป็นฝีมือของเน็ต ต่อมาพวกเราไปที่โรงหนังกัน พอไปที่ทางเข้า จู่ๆพวกเราก็โดนลูกโป่งน้ำจู่โจม เสื้อผ้ากับผมพวกเราเปียกในทันที ผมพยายามหาว่าใครเป็นคนปามา แต่ว่าก็ไม่เจอใครเลย จากนั้นพวกเราก็เข้าโรงหนังไม่ได้ หลังจากนั้นเวลาที่พวกเราจะไปเดทกันทีไรก็มักจะเกิดเรื่องขึ้นทุกที ผมเลยอยากบีบคอเน็ตมากๆ แต่ที่จะยอมรับความพ่ายแพ้แบบดีๆ เขากลับทำลายเดทของเรา คนเดียวที่ผมจะปรึกษาได้ก็คือเรเชล พวกเรายังแชทหากันอยู่ตลอด ผมทำกับเธอเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ผมคงทำเมินใส่ลูกไม้สกปรกของเน็ตได้อยู่หรอก แต่ว่าไม่นานก็เกิดเรื่องร้ายแรงกว่าเดิมขึ้นอีก การแข่งรอบที่2เริ่มขึ้น ผมเช็คไม้พายอย่างดี เอาให้ชัวร์ว่าไม่เสียหาย เร็วเข้าแม็กซ์กำลังจะเริ่มแล้วนะ บอกเลยว่าผมหมายตาที่หนึ่งเอาไว้ ต้องชดเชยที่แพ้รอบก่อนให้ได้ ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ทันทีที่ผมเป็นฝ่ายนำทำไมไม่รู้จู่ๆผมก็พายยากขึ้น ไม่นานผมก็เห็นว่าในเรือมีน้ำเต็มไปหมดเลย โถ่เอ้ย มันมีรูอยู่ใต้ท้องเรือ เรือพายน่ะมันทนมากเลยนะ ได้รับการทดสอบมาเป็นร้อยครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้เจออุบัติเหตุแน่ๆ ผมพายต่อไม่ได้ ระหว่างที่ผมกำลังวิทน้ำออก คู่แข่งก็นำไปหมดแล้ว ผลดังนั้นผมก็ได้ที่โหล่ ผมโมโหสุดๆไปเลย ดีน่ามาให้กำลังใจผม และเธอก็ดูกังวลมากๆ
คือว่าฉันอยากบอกนายมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่กล้าสักที ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันได้รับจดหมายข่มขู่ คนที่ส่งบอกว่าจะกำจัดฉันถ้าฉันไม่เลิกยุ่งกับนาย
ว่าไงนะ โอเคพอกันที ผมหมดความอดทนแล้ว ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวฉันจัดการเอง ผมไปหาเน็ตหลังจากการแข่งขัน ผมอยากต่อยหน้ามันจริงๆ ไม่รู้ว่าเรื่องจะเป็นยังไง ถ้าพ่อแม่กับคุณยายผมไม่อยู่ที่บ้านเขาตอนนั้น
โอ้มาหาเน็ตเหรอจ๊ะ
ผมไม่ตอบแล้วก็ขึ้นบันไดไป ผมรู้ว่าต้องสุขุมเข้าไว้ แต่ยังไงผมก็ยังฟิวขาดและผลักเขาเข้ากับกำแพง นายมันไอ้โง่ที่ทำเกินไปแล้วนะ ถ้านายไม่หยุดข่มขู่ดีน่าแล้วก็เลิกวุ่นวายกับฉัน ฉันจะไปแจ้งตำรวจ แต่ว่าเน็ตเขาก็ดูแปลกใจมากๆ เหมือนเขาพยายามจะพูดอะไร แต่ผมก็ไม่ฟังแล้วก็ออกมาเลย การแข่งขันในรอบสุดท้ายจัดขึ้นในไม่กี่วันต่อมา ผมเช็คทั้งไม้พายและตัวเรือ รวมถึงเช็คชายฝั่งด้วย ทุกอย่างโอเค แต่ว่าผมดันหาชุดไม่เจอ อ้าวเฮ้ยนี่ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีกล่ะ อีก20 นาทีจะถึงตานายแล้วนะ โค้ชมีคนเอาชุดผมไปแล้วใครจะไปทำแบบนั้นกันเล่า ถ้าทำหายหรือว่าลืมก็อย่าไปโทษคนอื่น ที่รถครูมีชุดสำรองไปเอามาใช้ก่อนไป รถเทรลเลอร์ของครูอยู่ใกล้ๆ ผมก็เลยรีบวิ่งไป นี่เป็นโอกาสของผม ผมจะช้าไม่ได้ ผมรีบเปลี่ยนชุดและกำลังจะออกไป แต่ทำไมไม่รู้ ประตูกลับเปิดไม่ออก ผมดันมันด้วยทุกอย่างที่มี แต่ก็ไม่เปิดอยู่ดี โถ่เอ้ย ผมโดนขังเอาไว้ ผมน่าจะต่อยเจ้าเน็ตนั่นไปจริงๆ หน้าต่างก็เล็กเกินไปจนผมรอดไม่ได้ ว้าผมรู้สึกไร้พลังจนอยากจะคำรามออกมาเลย แต่ว่าจู่ๆรูปหนึ่งก็เตะตาผม เป็นรูปโค้ชกับเรเชล พวกเขากำลังจูบกันอยู่ และกรอบรูปก็เป็นรูปหัวใจ ผมไม่เข้าใจอะไรเลย คือพวกเขาคบกันเหรอ แล้วก่อนที่ผมจะมีเวลาให้คิด ประตูก็เปิด ก็เจอเนทอยู่ที่หน้าประตูโถไอ้บ้าเอ้ยและทำลายไม้พายฉัน ทำลายเรือฉัน และยังขังฉันไว้ที่นี่อีกอะเฮ้ยใจเย็น แล้วก็เลิกตะโกนก่อนนะ แต่คิดดูนะ ถ้าฉันขังนาย แล้วฉันจะมาปล่อยนายทำไมเล่า ก็จริงแฮะ แล้วจากนั้นผมก็ยอมฟังเน็ตแต่โดยดี ฟังนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรกับพายนาย ตอนแข่งวันแรก ฉันแค่อยากจะไปคุย แต่นายก็มาเหวี่ยงใส่ฉัน ตอนนี้ฉันมาเพื่อบอกว่าฉันจะไม่ขวางนายกับดีน่าอีกแล้ว เพราะเธอชอบนายจริง ๆ แล้วอีกอย่างนะ ตอนนายเข้ารถเทรลเลอร์เมื่อกี้ ฉันตามไป และบังเอิญเห็นโค้ชขังนายเอาไว้ด้วยล่ะ หา เฮ้ย นี่จริงเหรอโค้ชฉัน เอ้าเฮ้ยเอ้ยไว้ค่อยจัดการทีหลังนะ ตอนนี้ต้องไปแข่งแล้วเหลือเวลาแค่ 5 นาที พวกเรารีบวิ่งไปที่จุดสตาร์ท เน็ตคอยดึงความสนใจจากโค้ชให้ ผมเช็คทุกอย่างอีกที พอผมได้ยินสัญญาณ ผมก็โดดขึ้นเรือแล้วก็พายสุดแรงเกิด ผมคิดว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ แต่เปล่าเลย ในที่สุดผมก็พิสูจน์ตัวเองแล้วก็เข้าเส้นชัยได้ นอกจากนี้ผมชนะแบบขาดลอยเลยด้วย อะดรีนาลีนผมพุ่งพล่านมากๆ ผลดังนั้นผมเลยได้ที่ 2 เมื่อรวมกับที่แพ้รอบก่อนๆ ได้เหรียญเงินก็ไม่เลวเท่าไหร่ หลังพิธีมอบรางวัล เน็ตกับผมก็ไปหาโค้ช คุณหักไม้ผมทำเรือผมพัง และตอนนี้คุณก็เอาชุดผมไป และขังผมไว้ในรถเทรลเลอร์อีกอะเฮ้ย นี่นายจะบ้าเหรอ แล้วฉันจะทำแบบนั้นทำไม
ถูกต้องเลย
เย้ย
ที่แม็กซ์ไม่ชนะก็เพราะว่านายทำแบบนั้นทำไม เขาเก่งกว่าเธอทุกอย่างเลยด้วย
ผมมองเรเชลแล้วก็มองโค้ช ผมจำรูปที่พวกเขาจูบกันได้ ใครก็ได้อธิบายให้ผมฟังที เรเชล เธอมองผมด้วยสายตาหยดเยิ้มและคลั่งรักสุดๆเลย
ก็คือแบบว่าฉันเป็นแฟนคลับนายน่ะตั้งแต่ตอนที่เห็นนายถ่ายโฆษณาตอนนายไปเยี่ยมคุณยายระหว่างปิดเทอมด้วยฉันก็คอยเฝ้าดูนายตลอดเลยแล้วนายก็ย้ายกลับเมืองไปฉันก็ได้แค่ติดตามนายในโซเชียลฉันจำงานอดิเรกแล้วก็ความสนใจทั้งหมดในที่สุดฉันก็เริ่มคบกับลุคฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นโค้ชของนายแต่ฉันก็ไม่เคยลืมนายเลยนะและแล้วนายก็กลับมาฉันเห็นนายตอนซ้อมครั้งแรกก็เลยตัดสินใจทำให้นายสนใจฉันที่เราเจอกันครั้งแรกก็ไม่ใช่บังเอิญคือฉันตั้งใจวิ่งไปตัดหน้าจักรยานของนายให้นายชนฉันน่ะ
โห เอาจริงดิ แล้วดูท่าทางเธอจะภูมิใจมากๆเลยนะนั่นน่ะ เฮ้ย แล้วเธอเขียนจดหมายขู่พวกนั้นด้วยหรือเปล่า แล้วก็ทำเดทเราพังด้วย
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะนายเดทกับดีน่าแล้วเธอก็ไม่คู่ควรกับนายด้วย
เอ้ย เธอมันบ้าไปแล้ว ฉันก็รู้นะว่าเธอหมกมุ่นเรื่องแม็กซ์ แต่ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้ ฉันยอมทำผิดเพื่อเธอ หวังว่าแม็กซ์จะแพ้และออกจากเมืองนี้ไป เธอจะได้ลืมเรื่องแม็กซ์สักที ไงได้ยินแล้วนะ
ฮะ
ฉันบอกแล้วว่าเป็นเขานะหลังจากที่ฟังเรื่องทั้งหมด เนทกับผมก็เดินออกมา เรเชลตามผมมาและพยายามรั้งเอาไว้ แต่ผมก็ผลักเธอออก ผมนึกว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนกัน แต่เธอก็เป็นคนบ้าที่ไล่ตามผม การแข่งครั้งใหม่จะจัดขึ้นในอีกเดือนหนึ่ง และผมก็ตัดสินใจจะอยู่กับคุณยาย เมืองนั้นมีโรงเรียนสอนพายเรือดีๆอยู่ ผมต้องหาโค้ชคนใหม่ เรเชลก็ยังตามรังควานผมไม่เลิก ผมเมินเธอและไปเดทกับดีน่า ผมกับเนทกลับมาคืนดีกัน วันหนึ่งพวกเรานั่งอยู่ด้วยกันที่สนามเด็กเล่น เฮ้ย นายนี่โชคดีนะที่ได้ป๊อปในหมู่สาวๆเนี่ย ไม่เหมือนฉันเลย นี่หน้าตาไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกนะนายเป็นคนที่น่าสนใจออกนะ เชื่อมั่นในตัวเองกว่านี้หน่อยสิ พวกเราคุยกันสักพัก แล้วทันใดนั้นผมก็ค้าง ผมมองตามสายตาของเขาทันที ก็เห็นสาวสวยอยู่ไกลๆ เธอมองมาทางเราแล้วก็ยิ้มให้ ไม่นานเธอก็เดินมาหาเรา นั่นไงเล่าแม็กซ์ สาวสวยอีกคนหลงนายเข้าให้แล้ว แต่แล้วไม่น่าเชื่อเลย สาวสวยคนนั้นนั่งลงอยู่ข้างเน็ต
หวัดดี ฉันชอบสีผมของนายจังเลยอ่ะ พวกเรามาทำความรู้จักกันได้ไหม
ว้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เหมือนเน็ตจะช็อกไปแล้ว ผมก็เลยตอบแทนเขาเออไงครับ นี่เพื่อนซี้ผมเอง เน็ตเขาเป็นคนดีมากเลยนะ ไม่นานพวกเขาก็ได้คบกัน สาวสวยคนนี้หลงเน็ตเอามากๆ ยังไงซะ ผมก็ว่าหน้าตาไม่ใช่สิ่งสำคัญเสมอไป เพราะว่าคนเรามองสิ่งต่างๆ สวยงามไม่เหมือนกัน หรือว่าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับ